สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูคลิปนี้เพื่อตัดสินใจว่าภายในตู้ 2.6 ครึ่งหลังจะเปิดอะไรดี ผม PixrPulse เองครับ ตู้ครึ่งหลังนั้นเป็นตู้ที่ผมเคย hype กับมันมากๆ ซึ่งตอนที่ div ออกมาเนี่ยผมมีแผนด้วยนะว่าจะกด Acheron E6 แต่ผมดันมาเจอนี่ แล้วผมจะเอาตังค์จากไหนล่ะครับพี่ ซึ่งตอนนี้ผมหมดแล้วหมดสิ้นทุกอย่างสิ้นเนื้อประดาตัว และคนที่ประสบชะตากรรมเดียวกับผมเนี่ยก็คงจะสิ้นเนื้อประดาตัวเหมือนกัน ซึ่งนั่นเลยเป็นสาเหตุของคลิปนี้ ตู้กาชา patch 2.6 ครึ่งหลังจะเปิดอะไรดี ชื่อมันยาวมากผมเข้าใจ เดี๋ยวผมจะให้มัน unique ขึ้นเดี๋ยวนี้แหละ 3 2 1 ช่วยเลือกตู้กาชา patch 2.6 คือแม้ว่าเราจะมีคลิปหน้าเปิดตู้กาชาอยู่แล้ว แต่ผมว่านั่นเป็นการพูดถึงตู้ซะมากกว่า ผมไม่ได้มานั่งขายตัวละครเว่นเวอร์แบบในคลิปนี้ ถึงแม้ว่าชื่อคลิปนั้นจะเป็นการช่วยเลือกนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้มานั่งเลือกให้ทุก ID อยู่แล้ว เพราะว่า ID ของแต่ละคนเนี่ยและความพึงพอใจเนี่ยก็มีผลต่อการเปิดกาชาทั้งนั้น ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม HonkaiStarRail บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้อีก พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม สามารถจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมเกมได้ทั้งบนเว็บไซต์และก็ในไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Recap ให้สั้นๆเผื่อคนที่ยังไม่รู้ก็คือตู้กาชาเป็น2.6นั้นประกอบไปด้วยลัปป้าต้านเถิงมังกร พี่เมย์แล้วก็อเวนจูลีน ครึ่งแรกนะผมคงจะไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเพราะว่าตู้มันมาสักพักแล้ว แต่ครึ่งหลังนี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาคุยกัน ซึ่งก่อนที่เราจะไปขายเนี่ยเรามาดู skill กันแบบสั้นๆก่อนเผื่อว่าผู้เล่นใหม่มาดูเขาก็จะได้รู้เรื่องไปด้วย พี่เมย์นั้นเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าโกงที่สุดในเกม ซึ่งเป็นตัวละครที่มี damage หลักมาจากการกด ulti ซึ่งได้มาจากการเก็บ stack ที่เรียกว่าฝันมาลายครบ 9 วิธีการเก็บก็ถ้าจะง่ายแสนง่ายก็คือการแปะ debuff ใส่มอน จะเป็นใครแปะก็ได้ ต่อให้เราแปะ debuff ใส่มอน 5 ตัวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น debuff เดียวกันเนี่ย stack ก็จะขึ้นแค่หนึ่งเท่านั้น สรุปเอาง่ายๆคือ1 debuff ต่อ1 stack นั่นเอง แต่ว่ามันก็จะมีวิธีลักไก่อยู่ก็คือใส่ MC อนุรักษ์หรือว่าใส่ LC หน้าโทพาที่เป็น 4 ดาว ด้วยความที่ damage ตัวละครนี้นั้นมันแรงมากๆ และการเก็บ stack เองก็ดูจะไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย ซึ่งใครจะบอกว่าไม่มีข้อเสียก็ไม่เชิง เพราะว่าตัวของพี่เมย์นั้นจะฟาดมอนแรงแบบหน้าสั่นได้เนี่ย เขามีสิ่งที่ต้องการหลายอย่างเหมือนกันลำดับแรกคือ GLQ LC ประจำตัว บวกกับต้องมีตัวอนุรักษ์ที่ต้องใส่ LC หน้าโทพาร์เพื่อช่วยในการปั่น stack ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราทำครบเนี่ยก็บอกลาความยากของเกมไปได้เลย เพราะว่าคุณจะอยู่ในจุดที่สบายมากๆ ยกเว้นว่าคุณจะไปเจอมอนที่มี damage reduction แต่ว่าใครแคร์ถ้าเกิดว่า damage เราแรงมากพอลด damage ไปยังไงก็ไร้ค่าอยู่ดีวู้ฮู้ และอีกหนึ่งตัวละครที่คนเฝ้ารอคอยกันอย่างล้นหลามยิ่งกว่าลุ้นหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็คือผีพนันสุดหล่อ หนุ่มหล่อบ้านรวย แฟนสวยอเวนจูลีน พ่อหนุ่มมหัศจรรย์ ด้วยความที่ตัวละคร banner 5ดาวที่มันเป็นอนุรักษ์เนี่ยมันมีกันน้อยจนน่าใจหายเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาเลยเป็นตัวละครที่น่าเก็บมากๆ แต่นอกเหนือจากความที่เป็นตัวละครประเภทที่มีอยู่น้อยเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้ยังเป็นตัวละครที่ครบเครื่องด้านการป้องกันอีกด้วย แค่ว่าเราใส่เข้าไปในทีมเนี่ยอัตราการรอดชีวิตของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จะสูงขึ้นมากๆ ด้วย skill ที่สามารถแจกโล่และ passive ที่สามารถแจกโล่ได้ ซึ่งการแจกโล่จาก passive เนี่ยจะมาจากการเก็บ stack ซึ่งวิธีการเก็บนั้นก็ง่ายแสนง่ายก็คือ ให้ตัวละครที่มีโล่ของมันจูรีอยู่เนี่ยโดนโจมตี หรือว่าเรากด ulti นั่นเอง ซึ่งเป็นไงง่ายแล้วก็ easy มากๆ และของแถมที่ได้จากโล่ก็คือ Effect Resistance หรือว่าการต้านทานสถานะอีก 50%ซึ่งมันดูเป็นเลขที่ต้องพนันเอาใช้ได้ แต่ว่ามันจะดีมากๆ ถ้าเกิดว่าเราเจอมอนที่แปะ debuff กันเก่งๆ แล้วก็แปะเยอะๆเนี่ย CC หรือว่า Crowd Control เองก็นับเป็นหนึ่ง debuff เหมือนกัน หรือว่าสถานะต่างๆ หรือว่ามอนที่แปะ DoT เนี่ย พวกนั้นเนี่ยก็นับเป็น debuff เหมือนกัน เพราะเลข 50%เนี้ยจะช่วยเรากรอง debuff ที่เราโดนได้ ถึงแม้ว่าเราจะกันได้ไม่หมดเนี่ยแต่ก็ดีกว่าโดนทั้งหมดแล้วก็มานั่งล้างให้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีหัวหัวหรือว่ามีหลิงชาเนี่ย ยังไงก็ปัดทิ้งไปได้เลยลำบากแน่นอน และเวจูลีนเองก็ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะมากมายเลยแค่ LC ฟรีเนี่ยก็เก่งมากๆแล้ว ขอแค่คุณอัพ strength ปั้น def ไปถึง 4,000 แล้วก็ปั้น speed อ่ะแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าข้อควรระวังก็คือโล่ของเวจูลีนไม่ได้หนาขนาดนั้น บางครั้งการกด auto เนี่ยบอทมักจะไม่ค่อยได้วนโล่ให้เราสักเท่าไหร่ ซึ่งบางครั้งเราต้องกด skill บ้างเพื่อความอยู่รอด ไม่งั้นเราก็จะโดนมอนลำจนตาย ซึ่งเรามาดู scenario กันสักหน่อยดีกว่าว่าคนแบบไหนจะเปิดอะไรกันดี ถ้าคุณขาดตัวละคร damage เนี่ย ผมจะเชียร์คุณเปิดพี่เมย์ได้เลย แต่ว่าพี่เมย์เนี่ยจะต้องเปิด LC ประจำตัวด้วย อันนี้สำคัญมากๆ เพราะนอกจากเรื่อง damage ที่ฉีกจาก LC ชิ้นอื่นเนี่ย เรื่องของการเก็บ stack ulti เองเนี่ยก็สำคัญพอๆกัน ถ้าพูดให้เห็นภาพชัดๆก็คือ LC ประจำตัวเนี่ยทำให้พี่เมย์เนี่ยเก็บ ulti ได้ไวมากขึ้นเป็นเท่าตัว ส่วนเจียวชิวนั้นยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว ซึ่งเราก็สามารถรอ rerun ได้ แต่อย่าเพิ่งกังวลเจียวชิวเลยครับผม ไปกังวล patch หน้าดีกว่าว่าจะเอาเพชรที่ไหนเปิด แล้วคนแบบไหนล่ะที่ควรเปิดเวจูลีนก็คือใครก็ตามที่ขาดแคลนตัวละคร sustain ซึ่งด้วยความที่เวจูลีนเป็นตัวละครประเภทโล่เนี่ย การโจมตีจะไม่วันเข้าเลือดถ้าโล่เรายังอยู่ ถ้าเกิดว่าเราวนโล่ดีๆ เราสามารถอัพ time โล่ได้ตลอด บวกกับ RNG มอนดีๆหน่อยเนี่ย มันก็จะเหมือนทั้งทีมเราเป็นอมตะได้เลย แต่นั่นก็จะเป็นเคสที่เกิดได้แค่ในฝันเท่านั้นซึ่งความเป็นจริงเราก็รู้ๆกันอยู่ และตัวพรีอเวนจูลีนเนี่ยก็ต้องพึ่งมอนประมาณหนึ่งด้วยในเรื่องของการวนโล่ ดังนั้นอเวนจูลีนเนี่ยจะเก่งกับมอนกลุ่มมากกว่ามอนเดี่ยว แต่ว่ามอนเดี่ยวเองก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่า ID คุณขาดตัวละคร damage ตัวละคร sustain เทพๆเนี่ย patch นี้แหละครับคือโอกาสพัฒนา ID ของคุณ สรุปไว้แบบสั้นๆอีกทีก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีงบ1ทองเนี่ยผมจะเชียร์เปิดเอเวนจูลีนมากกว่า เพราะว่ามีความเสี่ยงต่ำกว่า เพราะว่าเขาไม่ต้องการกลุ่มดาวหรือว่า LC ประจำตัวอะไรเลย แค่ E0 เนี่ยก็โปรจะจัดแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีมากกว่า1ทองแล้วก็คุณรู้สึกว่า ID คุณเนี่ย damage ยังจัดได้พอเนี่ย ผมจะเชียร์เปิดพี่เมย์มากๆ damage เนี่ยมันล้นๆเหลือๆเลย คุณจะหมดห่วงเรื่อง damage ไม่พอเนี่ยไปอีกนานเลย แต่ยังไงทีมก็ต้องครบด้วย แต่ต่อให้ทีมไม่ครบมันก็ยังแรงเป็นระดับต้นๆของเกมอยู่ดี ซึ่งตัวของทีมเนี่ยเรายังสามารถตามเก็บกันได้ และแถมให้สำหรับใครที่ลังเลว่าจะเปิด E2 หรือว่าเปิด Evangeline ดี ผมจะบอกว่าไม่มีกลุ่มดาวไหนดีเท่าตัวละครอีกหนึ่งตัวแน่นอน ดังนั้นการมีตัวละครเยอะๆเอาไว้รับมือหลายๆสถานการณ์เนี่ยจะเป็นเคสที่คุ้มค่ามากกว่า แต่ถ้าเกิดว่างบเหลืออวยซิมก็จัดไป ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปถัดไปกันได้ หรือถ้าเกิดว่ากดแชร์ให้เนี่ยจะขอบคุณมากสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน bye.